สัปเหร่อเอาศพทำเมีย ขึ้นชื่อว่าสัปเหร่อแม้แต่เด็กก็ยังรู้ว่า คือคนที่ทำมาหากินอยู่กับผีโดยมีหน้าที่เก็บศพ คลุกคลีอยู่กับคนตายหรือศพซึ่งชาวบ้านเรียกว่าผีนั่นแหละ ท่านที่เคยติดตามข้อมูลข่าวสารทางสื่อต่างๆเมื่อประมาณสิบปีมาแล้ว คงจะเคยได้ยินข่าวคนร้ายมีจิตวิตถารบุกเข้าไปชำเราศพ มีหญิงสาวเสียชีวิตภายในวัด แถวปากน้ำสมุทรปราการคนร้ายดวงซวยขณะกำลังหลับหูหลับตาข่มขืนชำเราศพคนตายอยู่ในโลงนั้น โลงดันแตกออกมาเพราะรับน้ำหนัก คนกับผีสองร่างไม่ไหว จึงทำให้ศพหล่นลงกับพื้น คนร้ายดวงซวยจึงถูกตำรวจจับได้เพราะชาวบ้านได้ยินเสียง เรื่องที่จะนำมาเล่าก็เกิดขึ้นคล้ายๆกัน เกิดขึ้นที่ไหนจังหวัดอะไรนั้นอย่าไปสนใจเลยเพราะจะทำให้ชาวบ้านเขาเสียชื่อเสียงเป็นขี้ปากคนเสียเปล่าๆเอาเป็นว่า ลุงโรยแกเป็นคนแถบชานเมืองนี้แหละ หลังจากที่ป้าอัด เมียของแกเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสี่สิบปี แกก็เป็นโสดอยู่มากว่ายี่สิบปี ขณะที่เกิดเรื่องนี้ อายุของลุงโรยปาเข้าไปหกสิบปีเศษแล้ว เนื่องจากไม่มีลูกด้วยกัน อีกทั้งหน้าตาของลุงโรยก็เหมือนผีเข้าไปทุกวัน จึงไม่มีสาวใดมาสนใจที่จะเอาไปเป็นผัว เพราะแกดื่มเหล้าจัดตั้งแต่เช้ายันเย็น สมภารเจ้าอาวาสเห็นว่าร่างกายของแก ยังแข็งแรงยกหามอะไรได้เหมือนหนุ่มๆ กำลังวังชาก็ยังดีก็เลยให้เข้ามาเป็นคนดูแลศพในวัด หรือเรียกว่าสัปเหร่อนั่นแหละ แรกๆที่มาอยู่วัดก็ยังไม่ค่อยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนัก ต่อมาเจ้าอาวาสได้ให้เล่าเรียนวิชาอาคมที่สะกดจิตหรือเกี่ยวกับการสะกดวิญญาณคนตายไม่ว่าจะตายดีหรือตายร้ายตายโหง ลุงโรยแกแตกฉานขึ้นทุกวัน จนกลายเป็นสัปเหร่อเต็มตัว ยิ่งวันเวลาผ่านไปหลายปี จากวัยที่ยังแข็งแรงตั้งแต่เมียตายจนกระทั่งเวลาล่วงเลยจากประสบการณ์มากว่ายี่สิบปี มันกลายเป็นอาชีพเสียแล้ว ในวัดนั้น ลุงโรยเป็นสัปเหร่อฝีมือดีคนหนึ่งในการทำศพ ไม่ว่าจะเป็นการชำระร่างกายศพ แต่งตัวให้ศพ หรือมัดตราสัง ห่อศพเข้าโลง และนำขึ้นสู่เชิงตะกอนหรือฝัง เป็นที่ไว้วางใจของญาติคนตาย และบางทีวัดอื่นๆใกล้เคียง ญาติคนตายก็ต้องมาจ้างแกไปจัดการศพให้ เพราะบางวัดขาดสัปเหร่อมือดี ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ ผู้ชายผู้หญิง หรือตายโหง ญาติคนตายจะนำศพมาที่วัดของสัปเหร่อโรยประจำอยู่แล้ว เพราะกิตติศัพท์ชื่อเสียงโด่งดังไปไกล ลุงโรยนั้นถือสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย จึงไม่ได้อยู่บ้าน ต้องมานอนกินอยู่วัดประจำ เพราะงานแกไม่เคยขาดมือ มีคนตายให้ทำพิธีศพแทบทุกวัน อาศัยกุฏิพระที่ว่างอยู่ เป็นที่อาศัยรวมทั้งข้าวก้นบาท อาศัยเลี้ยงชีพมากว่า ยี่สิบ ปีดังกล่าว ความสุขของแกไม่ต้องมีทีวีดู หรือเครื่องอำนวยความสะดวกประการใด นอกจากวันๆมีเหล้าโรงติดไว้สักขวด แกจะดื่มจนกลิ่นคลุ้งตลบไปทั้งวัน ใครเดินเข้าใกล้ ก็เหมือนกับไหเหล้าเคลื่อนที่ เหม็นพอๆกับเหล้าที่โรงกลั่นเลย ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีสาวแก่แม่ม่ายคนไหนมาเหลียวแล และหวังที่จะเอามาเป็นผัว เพราะนอกจากเนื้อตัวหน้าตาอัปลักษณ์แล้ว ลุงโรยยังดื่มเหล้าเหม็นคลุ้ง แม้ว่าจะมีคนพูดว่า ลุงโรยมีเงินเก็บซุกซ่อนไว้เป็นปี๊บ เพราะแกไม่ได้ฝากธนาคาร ศพที่นำมาให้แกจัดการอาบน้ำ ชำระล้างร่างกาย มัดตราสัง บางศพก็มีแหวนทองแหวนเพชร ราคาแพงติดมาด้วย แกก็รูดเอาเป็นสมบัติของแก โดยญาติของคนตายเหล่านั้นก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะบางศพเป็นผู้ดีมีเงิน เกิดอุบัติเหตุส่งมาจากสถาบันนิติเวชตำรวจ ไม่ได้มีใครสังเกตว่ามีสมบัติอะไรติดกายมาบ้าง พฤติกรรมของลุงโรย แกก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็ก ขนาดฟันทองในปากของศพ แกก็ยังเลาะเอาออกมาขายแลกเหล้ากิน เป็นกำไรอีกต่อหนึ่ง คนตายแล้วไม่จำเป็นจะต้องเอาของมีค่าติดตัวไปหรอก ให้มันเกะกะเปล่าๆแกคิดของแกอย่างนั้น ด้วยเหตุผลที่ว่าหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนผี ไม่มีผู้หญิงคนไหนสนใจในตัวลุงโรยเลย แกก็เบื่อผู้หญิงเหมือนกันแหละ ขี้เกียจไปงอนง้อเอาใจ แกจึงเลิกคิดที่จะมีเมียเหมือนชาวบ้าน แต่บางครั้งแกก็เกิดอารมณ์เปลี่ยว แกแอบปลดเปลื้องกับศพสาวที่เสียชีวิต ทีเด็ดของลุงโรยจะเอาสาวสวยเหมือนนางฟ้าก็ได้ บางคนตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บ บางคนตายเพราะอุบัติเหตุ เป็นลูกเมียเฒ่าแก่พ่อค้า คนมีกระตัง หรือบางครั้งก็เป็นพวกคุณหญิงคุณนายที่เสียชีวิตในวัยอายุยังน้อยก็มี เหมือนกับแกเป็นโรคจิตวิตถารที่ใครๆไม่รู้ เพราะทีเด็ดของแก อร่อยกว่าใครสบายใจกว่าใคร และก็ไม่ต้องมารับผิดชอบเลี้ยงดูเหมือนคนเป็นๆลุงโรยมีเมียผีสัปเหร่อเอาผีทำเมีย แต่เรื่องนี้ไม่มีใครรู้เป็นความลับสุดยอดที่ตัวแกเองรู้เพียงคนเดียว วันไหนที่แกดื่มเหล้าเมาจัด มีอารมณ์อยากขึ้นมา ไม่ว่าศพนั้นจะเป็นสาวหรือแก่ก็ไม่เว้น และถ้าวันไหนมีศพมาฝังหรือเผาเพราะในบริเวณวัดมีทั้งเมรุและสุสานหรือป่าช้าสำหรับฝังไว้รอญาติหรือญาติรอความพร้อม โดยเฉพาะศพสาวสวยสัปเหร่อจะหมายตาไว้ทันที จะตายดีหรือตายร้ายไม่สนใจทั้งนั้น ขอให้แกได้ร่วมกับศพ ด้วยความพึงพอใจก็ใช้ได้ แกจะย้อมใจด้วยเหล้าโรงและสร้างบรรยากาศไปตามจินตนาการของแก ที่จะทำให้เกิดความสุขได้ วันนั้น เจ้าสาวของสัปเหร่อโรยเป็นหญิงสาวลูกผู้ดีมีเงินเสียชีวิตเพราะเป็นโรคหัวใจวายกระทันหัน หรือภาษาแพทย์เรียกว่าหัวใจหยุดเฉียบพลัน ความสวยของหล่อนพอๆกับนางสาวไทยเลยทีเดียว ญาติได้นำเอาศพออกจากสถาบันนิติเวชตำรวจ นำมาไว้ที่วัดเพื่อจัดเตรียมจัดการสวดอภิธรรมและญาติตกลงกันว่าจะนำศพไปฝังไว้ก่อน จึงจะนำมาเผาเพื่อรอญาติจากต่างประเทศ ซึ่งสาวดังกล่าวเป็นลูกครึ่งไทยจีนสวยขาว วัยประมาณแค่สิบเก้าปีเป็นวัยกำลังน่ารักและก็ดูมีเสน่ห์ ท่ามกลางความเสียใจของญาติพี่น้องของคนตาย สัปเหร่อโรยกระหยิ่มยิ้มย่องเตรียมเนื้อเตรียมตัวฟาดเหล้าเมาแอตั้งแต่หัววัน เพราะตัวแกเองเป็นคนล้างชำระแต่งศพ ย่อมจะเห็นเรือนร่างสรีระทุกสัดส่วนของสาวน้อยผู้เคราะห์ร้าย แกชำระล้างศพ แล้วก็พูดไป ช่างสวยแท้ งามแท้แม่คุณเอ้ย แกรำพึงอยู่ในใจ รอเวลาจนกว่าญาติแขกเรือ มารดน้ำศพเสร็จ แกก็นำศพบรรจุเข้าโลงเพื่อเตรียมพิธีสวดอภิธรรมตามธรรมเนียมตอนกลางคืน หลังจากพระภิกษุสี่รูปสวดอภิธรรมเสร็จ เวลาประมาณสามทุ่มเสร็จเศษ ญาติคนตายและแขกเรือก็ทยอยกลับจนหมด เหลือเพียงศพตั้งอยู่บนแท่นในศาลา ซึ่งมีไฟประดับและพวงหรีดวางรายรอบหีบศพเต็มไปหมด พอแขกกลับหมดแล้วสัปเหร่อโรยก็ปิดไฟปิดประตูเหมือนกับที่เคยปฏิบัติทั่วไป โดยไม่ให้ใครสงสัยในความคิดของแก เวลาผ่านไปอีกหลายชั่วโมง พระภิกษุสามเณรในวัดเข้าจำวัดกันหมด รวมทั้งเด็กวัดก็เข้านอน โดยที่ปกติบริเวณศาลาที่เก็บศพ นอกจากสัปเหร่อโรยแล้ว ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปข้องแวะตอนกลางคืน ยิ่งมีศพอยู่ด้วยแล้ว ยิ่งไม่มีใครกล้ายุ่ง มีเสียงหมาหอน เกือบเที่ยงคืน สุนัขในวัดต่างหอนกันเป็นทอดๆ วังเวงจนขนลุกเกลียว ราวกับว่ามันเห็นผี ยิ่งเพิ่มบรรยากาศน่าขนลุก น่าขนพองขึ้นไปอีก สัปเหร่อโรย ดื่มเหล้าโรงหมดไปขวดใหญ่ จนเมาแทบจะยืนไม่อยู่แล้ว แกตัดสินใจครั้งสุดท้าย เดินไปเปิดประตูศาลา ตรงไปยังที่ตั้งของโลงศพ ค่อยๆใช้เหล็กที่เตรียมมา งัดฝาโลงออก กลิ่นน้ำอบไทยและกลิ่นฟอร์มาลินคลุ้งออกมา ศพยังไม่เน่าจึงไม่มีกลิ่นแรงมากนัก จากนั้นก็เริ่มร่ายคาถาสะกดวิญญาณ ผีตายโหง เสร็จข้าละอีหนู สัปเหร่อโรยคำรามอยู่ในใจ เมื่อแกมองเห็นร่างศพหญิงสาวที่แกชำระล้างอาบน้ำศพให้เมื่อตอนบ่าย ล้างอาบน้ำศพให้ ก็ได้เห็นทุกซอกทุกมุมของเรือนร่าง แกปาดเหงื่อบนใบหน้า เลียริมฝีปากอย่างเห็นลาภที่ค่อยๆบรรจงยกศพ อุ้มออกมาจากโลง ลงมาวางไว้กับพื้น หลังผ้าม่าน ปากก็พร่ำเวทมนต์คาถาไปตามเรื่อง ส่วนมือก็ค่อยแกะเสื้อผ้า ออกจนหมด เหลือแต่ร่างเปลือยเปล่า แม่จะโว้ย สวยจริงแม่คุณเอ้ย เกิดมาข้าเพิ่งพบเพิ่งเห็น สัปเหร่อโรย คลุ้มคลั่งเหมือนคนบ้า สัปเหร่อวัยหกสิบเศษถาโถมเข้าหาศพร่างหญิงสาวน้อยอย่างบ้าคลั่ง กอดรัดฟัดเหวี่ยงปากก็คำรามไม่เป็นภาษามนุษย์ ราวกับว่าร่างนั้นมีชีวิต แต่ทันใดนั้นขณะที่สัปเหร่อโรยกำลังเล่นบทรักอย่างบ้าคลั่งอยู่นั้น ร่างศพ ก็เริ่มมีอาการผิดปกติเคลื่อนไหวได้เปลือกตาลืมขึ้นช้าๆ จนตาโพลงริมฝีปากเสยะออกมาใบหน้าบูดเบี้ยวเหยเก เหมือนคนกำลังโกรธจัด อุบะอะไรกันโว้ย สัปเหร่อโรยพละออกเหมือนมีสปริงดีดตกใจจนตาเบิกโพลงแต่ช้าไปเสียแล้วเมื่อแขนของศพสาวตวัดร่างของแกไว้อย่างแน่นหนาจนดิ้นไม่หลุด เฮ้ยปล่อยปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะโอมนะโม แกพยายามร้องตะโกนพร้อมท่องคาถากุกกุกกักกัก ขาดขาดหายหายไม่เป็นเนื้อความหมดโอกาสเสียแล้วสัปเหร่อโรยร้องอย่างเสียจริตเหมือนคนบ้าเพราะถูกตะปบบีบคอหอยจนเสียงของแกขาดหายไป และทุกอย่างก็เงียบลงในที่สุด รุ่งเช้าเจ้าอาวาสวัดเป็นคนแรกที่ลุกทำวัดตอนดึก เดินผ่านมาเห็นประตูศาลาเปิดจึงแวะเข้าไปดู เห็นภาพอุจาดตาทั้งคนและศพเปลือยกายล่อนจ้อนนอนหงายอยู่หลังม่านที่ตั้งศพ ซึ่งร่างของสัปเหร่อโรยสิ้นใจตายลิ้นจุกปากตาเหลือกโพลงอย่างสยอง สมภารเจ้าอาวาสวัด พอจะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรจึงรีบปลุกลูกศิษย์วัด พระเณรมาช่วยกันหามศพหญิงสาวขึ้นไว้ในโลงเหมือนเดิม ส่วนศพสัปเหร่อ หามไปไว้ที่กุฏิหนีความอุจาดตา โปรดติดตามเล่าเรื่องผีความลี้ลับชุดที่หกสิบแปดในคลิปต่อไป